สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วซึ่งวันนี้นะลูกครูออยนะคะจะมาทบทวนในเรื่องของสระอิโดยสระอินะลูกเวลาเขียนเราจะเขียนไว้ด้านบนอะไรลูกด้านบนของพยัญชนะต้นบางครั้งพยัญชนะต้นอาจจะมีตัวเดียวหรือมีสองตัวก็ได้ซึ่งถ้าพยัญชนะต้นมีสองตัวสระอิจะไปอยู่ตรงไหนลูกจะไปอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะเราเรียนผ่านมาแล้วสำหรับใครอยากจะไปฝึกอ่านคำสระอิเพิ่มเติมอยู่ในแบบฝึกหัดภาษาไทยลูกซึ่งเดี๋ยวครูออยจะส่งคืนกลับไปให้สำหรับใครที่นำมาให้ครูออยตรวจนะคะและนอกจากนี้วันนี้เราจะทำการทบทวนโดยใช้ใบงานและในส่วนของใบงานก็ยังมีคำมาให้เด็กๆได้อ่านด้วยเรามาดูกันเลยว่าใบงานวันนี้รูปร่างหน้าตาเขาเป็นแบบไหนนะคะมาดูกันเลยลูกเด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย สำหรับวันนี้นะคะใบงานในเรื่องของสระอิเนาะจะมีน้องแมวเหมียวอีกเช่นเคยกำลังกำลังทำอะไรเอ่ยกำลังทำอะไรเอ่ยจุ๊บจุ๊บชาไข่มุกอยู่นะคะซึ่งวันนี้ใบงานสระอิจะมีในส่วนของแตงโมมาให้เดี๋ยวเรามาดูว่าโจทย์จะให้เด็กๆทำอะไร จะเหมือนกับสระอะกับสระอาไหมมาฟังกันเลยค่ะโดยวันนี้นะคะใบงานสระอิให้เด็กๆระบายสีแดงในคำที่ประสมด้วยสระอิแล้วเอาคำที่ประสมด้วยสระอิที่เราระบายสีไปเขียนด้านล่างซึ่งการเขียนเหมือนกับสระอะและสระอาลูกเขียนให้เต็มบรรทัดแล้วก็เขียนด้วยลายมือบรรจงสวยงามนะคะบางคนอาจจะ ดูคำก่อนว่าคำไหนมีสระอิบ้างจากนั้นเอาไปเขียนแล้วค่อยมาระบายสีทีหลังเพราะว่าน้ำหนักมือในการลงสีของเราไม่เท่ากันบางคนอาจจะชอบระบายสีอ่อนๆแต่สวยบางคนอาจจะชอบระบายสีเข้มเพื่อให้รูปภาพของเรานั้นสะดุดตานะคะศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่ที่เราสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆจะต้องมีสีแดงเพื่อใช้ระบายสีชิ้นแตงโม ที่เป็นคำที่ประสมด้วยสระอินะคะ ใครไม่มีสีแดงเด็กๆใช้สีชมพูอ่อนๆเนาะ อย่าลืมนะว่าแตงโมเป็นสีแดง ถึงแม้ว่าในปัจจุบันแตงโมอาจจะมีออกสีเหลืองบ้าง แต่ครูอยากให้ระบายสีแดง แต่ถ้าใครไม่มีสีแดงสีชมพูจริงๆ เอาสีที่เรามีอยู่ที่บ้านก็ได้นะลูกนะ อันนี้ไม่ว่ากันเนาะ แต่ถ้ามีแดงกับชมพูก็อยากให้ใช้สองสีนี้ เพื่อใบงานของเราจะได้เป็นไปตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เรามาดูคำในชิ้นส่วนของแตงโมกันเลยว่า มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวครูออยจะพาเด็กๆฝึกอ่านสะกดคำ ระหว่างสะกดคำ เราก็จะได้รู้ไปด้วยว่าแต่ละคำนั้นมีสระอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้สิ่งที่เด็กๆต้องทำคืออะไรลูก ระบายสีคำสระอิ แล้วนำไปเขียนข้างล่างนะคะ มาเริ่มอ่านกันเลย เดี๋ยวครูออยจะขยายให้ใหญ่ก่อนเพื่อให้เด็กๆมองเห็นชัดขึ้นเนาะ มาลูกมาพร้อมนะคะ เริ่มที่คำว่าปิด ไปจบที่คำว่ากิ๊กเนาะ เด็กๆสะกดคำตามครูออยก่อนนะคะ หรือใครที่อ่านได้คล่องแล้วก็อ่านไปพร้อมๆแม่เลยลูก อ่านไปพร้อมๆครูออยเลยนะคะ เริ่มค่ะ ปออีดอปิด นออ งอ นอง ไม้โท น้อง ลอเอ ขอเลข ซึ่งขอไข่เด็กๆจำได้ไหมลูกว่าอยู่ในมาตรากก เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ จะออกเสียงเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกดเนาะ จากนั้นคำถัดมาเลยลูก จออีกอจิ มออีดอมิด ชออีดอชิด มิดชิด กออีนอกิน ซออีซิ กออีกอกิกไม้ตี กิ๊ก อ่ะ คำทั้งหมดในชิ้นส่วนของแตงโมนี้ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่าน และที่สำคัญอ่านสะกดคำแล้ว จะต้องระบายสีคำที่ประสมด้วยสระอะไรลูก ด้วยสระอิ แล้วก็นำคำที่ประสมด้วยสระอิไปทำอะไรต่อคะ มาเขียนด้านล่าง ซึ่งด้านล่างก็คือตรงไหนลูก ด้านล่างคือตรงไหนคะ คือตรงไหนเอ่ย คือตรงนี้นะ ทำเส้นบรรทัดให้แล้ว เพราะฉะนั้นเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อย่าลืมถ่ายเวลาเรากำลัง ทำงานถ่ายภาพนะคะ หรือเด็กๆจะนำใบงานที่เราทำเสร็จแล้วมาถือจากนั้นให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายให้เนาะและสำคัญเลยใบงานนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เขียนชื่อ ไม่เขียนชั้น ไม่เขียนปอครูออยจะรู้ไหมลูกว่าใบงานเป็นของใคร เพราะฉะนั้นอย่าลืมเขียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะระหว่างที่ทำใบงานใครเนาะอยากจะฝึกอ่านสะกดคำอ่านคำแล้วถ่ายคลิปมาแลกเปลี่ยนเพื่อนๆในห้องเด็กๆทำได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูออยฝากใบงานในเรื่องของสระอิด้วยเด็กๆอย่าลืมไปทำให้เรียบร้อยไปฝึกอ่านด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สัปดาห์หน้าว่าครูออยนั้นจะทำการทบทวนสระอะไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลูก